ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงนะคะที่ตารางงานเนี่ยแน่นมากๆเลยนะสำหรับพี่ป้อง ณวัฒน์นะคะที่พักนี้เจ้าตัวเนี่ยก็วิ่งถ่ายละครทั้งสัปดาห์ ซึ่งทางพี่ป้องเนี่ยบอกนะคะบอกว่าถือเป็นโอกาสที่ดีนะที่เราได้ทำงาน เพราะว่าก็ไม่รู้นะว่าเราเนี่ยจะทำงานได้อีกนานแค่ไหน ส่วนเรื่องหัวใจค่ะตอนนี้เจ้าตัวก็บอกว่ายังไม่มีใคร แต่หากได้มีความรักอีกครั้งก็อยากให้มันยืนยาว เพราะว่าตอนนี้ตนเองเนี่ยก็หมดวัยนะคะที่ต้องรักๆเลิกๆแล้วค่ะ
ไม่ถามที่ช่องวะ <laughs> ถ้ามีก็อยากให้มันยืนยาวยั่งยืนอะไรอย่างนี้คือไม่ได้แบบหมดวัยมาแล้วรักเลิกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นบอกว่าบ่นเหงาไง
เหงาไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่า ก็มีคนทำนู่นทำนี่เยอะแล้วผมอยู่บ้านกับพ่อแม่กับพี่สาวมันใกล้ๆกันมันเดินถึงกันได้หมดก็มีหลานๆวิ่งอะไรก็ไม่เหงาอยู่กับหมาก็ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่เหงาแล้วก็ไม่อยากมีคือมีได้มีก็ดีอะไรเงี้ยครับแต่บางทีที่บอกก็ต้องแบบ ใจตรงกันด้วยนะเรารักกันเรารักไม่ใช่เราไปรักเขาเขามารักเราอะไรเงี้ยบางทีเขามาชอบเราเราไม่ชอบก็มีมันก็แล้วแต่เราไปชอบเขาเขาไม่ชอบเราก็มี ว่าคนที่แบบจะหาที่มันใจตรงกันมันก็ไม่ได้ง่าย
พักนี้เราก็ทำงาน7 วันอย่างเงี้ย
ก็ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ทำงานเราก็ไม่รู้ว่าจะเล่นอีกนานแค่ไหนนะก็อายุก็เริ่มแก่แล้วนะผมยังรู้สึกว่าเวลาตื่นเช้าไปกองถ่ายเนี่ยยังรู้สึกสนุก มันเหมือนกับได้เจอกลุ่มเพื่อนกลุ่มคนที่มารวมกันทำอะไรอย่างหนึ่งที่แบบช่วยเหลือบรรยากาศกองถ่ายอธิบายไปก็ไม่คนไม่เคยเข้าอาจจะไม่เข้าใจนะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ